การเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม ITEC นะคะ อันดับแรกเลยที่เราต้องสร้างนะคะ หรือเรียกว่า Master Data เข้าไปที่ Config ค่ะ สร้างเขต บริษัท สาขา แผนก พนักงาน ประเภทสินค้า สินค้า บัญชีธนาคาร ประเภทบัตรเครดิต สุดท้าย หมวดรายได้และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ นะคะ มาดูวิธีการสร้างเขตนะคะ กดปุ่ม Add ค่ะ กรอกข้อมูลค่ะ กดโอเคเพื่อบันทึกหรือเซฟนะคะ มาดูวิธีการสร้างหรือกรอกข้อมูลบริษัท กดปุ่ม Add ค่ะ Name คือชื่อของบริษัท ตัวอย่างนะคะ Address คือที่อยู่ของบริษัท Tax No คือเลขที่ผู้เสียภาษี Registration คือเลขที่ประกันสังคม เมื่อกรอกข้อมูลที่ต้องการครบแล้ว กดปุ่มโอเคเพื่อบันทึกหรือเซฟข้อมูลค่ะ วิธีการสร้างสาขา กดปุ่ม Add ค่ะ Name คือชื่อของสาขา ตัวอย่างนะคะ เลือกโซนค่ะ กรอกข้อมูล Address ที่อยู่ของสาขา เลือกผู้บันทึกรายการ เลือก Company เมื่อกรอกข้อมูลที่ต้องการครบแล้ว กดปุ่มโอเคเพื่อบันทึกหรือเซฟข้อมูลนะคะ วิธีการสร้างแผนกกดปุ่ม Add ค่ะ Name คือชื่อของแผนก ตัวอย่างนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลแล้วกดปุ่มโอเคหรือปุ่ม Save ค่ะ หากต้องการเพิ่มแผนกกดปุ่ม Add นะคะ กรอกข้อมูลลงไปนะคะ กดปุ่มโอเคหรือปุ่ม Save ค่ะ สามารถกรอกเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ ไม่จำกัด วิธีการสร้างพนักงานกดปุ่ม Add ค่ะ เลือกแผนก เลือกสาขา Name คือชื่อของพนักงานค่ะ สังเกตแถบสีขาวนะคะ ฝั่งโปรแกรมจะไม่ได้บังคับให้กรอกนะคะ หากต้องการเก็บข้อมูลหรือประวัติของพนักงานนะคะ สามารถกรอกข้อมูลลงไปตามช่องนะคะ บัตรประชาชนนะคะ เบอร์โทร Birthday วันเดือนปีเกิดนะคะ Begin คือวันเริ่มต้นทำงานนะคะ รวมไปถึง Address นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลที่ต้องการครบถ้วนแล้วนะคะ เลือก Company กดปุ่มโอเคหรือปุ่ม Save ข้อมูลค่ะ การสร้างประเภทสินค้ากดปุ่ม Add ค่ะ Name ให้กรอกข้อมูลประเภทของสินค้าลงไปนะคะ ดังตัวอย่าง เมื่อกรอกข้อมูลประเภทสินค้าแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคหรือ Save ค่ะ หากต้องการ Add เพิ่มนะคะ กดปุ่ม Add ค่ะ กดปุ่มโอเคหรือ Save ค่ะ จะได้ข้อมูลตามที่เรา Add ไปนะคะ การสร้างข้อมูลสินค้ากดปุ่ม Add ค่ะ สังเกตแถบสีเหลืองนะคะ ฝั่งโปรแกรมจะบังคับให้กรอกข้อมูลค่ะ ลำดับความสำคัญลงมาสีฟ้ากับสีขาวนะคะ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ค่ะ ฝั่งโปรแกรมไม่ได้บังคับนะคะ ดังตัวอย่าง ตัว Product Code หมายถึงบาร์โค้ดของสินค้านะคะ Name คือชื่อของสินค้าค่ะ เลือก Product Type ค่ะ Inventory Type สินค้าที่เป็นสิ่งของนะคะ ใส่ Unit ค่ะ หน่วยนับของสินค้านะคะ เลือก Category นะคะ ที่เราได้ทำการ Add ไว้แล้ว ใส่ Warranty ของสินค้านะคะ แบรนด์ค่ะ รวมไปถึงโมเดลแล้วก็สเปคของสินค้านะคะ Info 1-6 ก็เป็นสเปคของสินค้าเหมือนกันนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลด้านบนครบแล้วนะคะ เลือกคนที่ add สินค้าหรือผู้ดูแลสินค้านะคะ หน้าสต็อกเพิ่มเติมในส่วนของมิลขั้นต่ำนะคะกำหนดมิลของสินค้า ว่าสินค้านี้ต้องไม่ต่ำกว่าในสต็อกจำนวนกี่ชิ้นนะคะ หรือมีการตั้งค่าในส่วนของมิลนะคะ จะเตือนสินค้าขั้นต่ำค่ะ จุดเด่น 1 2 3 นะคะ เป็นจุดเด่นของสินค้านะคะ ใส่ warranty นะคะ warranty ที่เรารับประกันลูกค้าใส่เป็นจำนวนวันนะคะ3แล้วก็ซัพพลายเออร์รับประกันเรากี่วันนะคะ สามารถเพิ่มในส่วนของรูปสินค้าได้นะคะ โดยการกด Browse ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลตามต้องการครบถ้วนแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคหรือปุ่ม Save ค่ะ ในส่วนของสินค้าสามารถ add ข้อมูลเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ ไม่จำกัดค่ะการเซตราคาขายสินค้า อยู่หน้าสินค้าหรือ Product เลือกรายการสินค้าที่ต้องการเซตนะคะ กด Edit Sale Price สังเกตเห็นนะคะ ใน 1 สินค้าสามารถเซตราคาได้ทั้งหมด 10 ช่อง 10 ระดับนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มการขายของเราว่าแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มนะคะ ดังตัวอย่าง 01 จะเป็นค้าปลีกนะคะ ราคา set price เป็นราคาตั้งขายสูงสุดนะคะ ดังตัวอย่าง Min Price นะคะ เป็นราคาตั้งขายต่ำสุดนะคะ ที่พนักงานสามารถลดให้ลูกค้าได้ เมื่อกรอกข้อมูลตามที่ต้องการครบแล้ว กดโอเคหรือ Save นะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลการสร้างบัญชีธนาคารนะคะ กดปุ่ม Add ค่ะ Bank Name คือชื่อของแบงค์นะคะ ตัวอย่างค่ะ Account Name นะคะ กรอกเลขที่บัญชี แล้วก็ชื่อของเจ้าของบัญชีนะคะ เมื่อกรอกข้อมูล 2 ช่องครบแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคหรือปุ่มเซฟข้อมูลค่ะ การสร้างประเภทบัตรเครดิตนะคะ กดปุ่ม Add ค่ะ Name นะคะ คือชื่อของบัตรเครดิตค่ะ ตัวอย่างค่ะ ชาร์จช่องแรกหมายถึงเราชาร์จลูกค้านะคะ ถ้าเราไม่ได้ชาร์จก็ใส่0ค่ะ ชาร์จช่องที่ 2 หมายถึงแบงค์ชาร์จเรานะคะ สามารถกรอกข้อมูลตามที่แบงค์ชาร์จได้เลยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลแล้วกดปุ่มโอเคค่ะ สามารถ add เพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ ในกรณีที่เรามีชาร์จลูกค้านะคะ ก็กรอกข้อมูลตามที่เราชาร์จได้เลยนะคะ กดปุ่มโอเคนะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลนะคะ ถ้าเราไม่มีชาร์จนะคะ ก็ใส่00ค่ะ การสร้างหมวดรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ วิธีการสร้างกด Add ค่ะ Name คือหมวดของรายได้หรือค่าใช้จ่ายนะคะ ตัวอย่างค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ กดปุ่มโอเคหรือ Save นะคะ สามารถ add เพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ ไม่จำกัดค่ะ รายได้ก็เหมือนกันนะคะ สามารถ add เพิ่มได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะ